สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโค้ชพีโอนี่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงให้คนเนี่ยตกหลุมรักเรานะคะอาอยากรู้กันแล้วใช่ไหมหลายๆคนสามารถใช้เทคนิคนี้นะคะเวลาเราไปเจอใครก็ตามนะอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องนะคะหรือว่าใครก็ตามที่กำลังแบบกำลังจะมีความรักนะคะหรือว่ามีความรักแล้วแล้วก็อยากให้คนรักของเรารักเรามากยิ่งขึ้นนะคะเราจะมาฟังเทคนิคกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำยังไงนะจะให้เขาเนี่ยตกหลุมรักเราแล้วก็รักเราแบบโอ้โฮสุดจิตสุดใจเลยนะคะ แค่ข้อแรกนะคะเราก็จะต้องผูกอารมณ์ความสบายใจความสุขความเบิกบานความตื่นเต้นไปกับอารมณ์ความรู้สึกนั้นกับเขานั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยเอ่อเอางี้ดีกว่าลองสังเกตนะเวลาผู้ชายมาจีบผู้หญิงอะทำไมเขาจะต้องพาเราไปกินข้าวด้วยนะคะพาเราไปเที่ยวนะคะเพราะว่าเขาเอาสิ่งนี้ค่ะมาผูกอารมณ์นั่นเองทำให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึก enjoy รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสนุกค่ะอาเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมคะนั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในทางออนไลน์เออทำยังไงล่ะที่เราจะผูกอารมณ์เชิงบวกกับผู้ติดตามของเรานะคะก็คือเราจะต้องออกมาทำให้เขารู้สึกสบายใจนั่นเองนะคะหรือว่ามาตอบคำถามนะในสิ่งที่เอ่อเขาอยากรู้นะคะหรือว่าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยปลดล็อกทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเอ่อมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขานะคะหรือเราอาจจะแบบว่าทำอะไรก็ได้นะอย่างเช่นเอ่อเป็นคลิปวิดีโอที่มาแชร์นะคะเรื่องราวดีๆทำให้เวลาคนฟังอะค่ะเขารู้สึกสบายใจนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยกลายเป็นที่รักของเขานั่นเองนะคะก็ไม่แปลกเลยนะคะว่าทำไมหลายๆ อินฟลูเอนเซอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า TikToker นะคะที่เติบโตบนโลกออนไลน์ทำไมเขาถึงสามารถที่จะสร้างผู้ติดตามสร้างฐานแฟนหรือคนที่ รักเขาได้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณจะสร้างเม็ดเงินจากโลกออนไลน์ได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องมีสินค้านะคะหรือบริการนะคะมาตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามของคุณนั่นเองค่ะโค้ชพีโอนี่นะคะหวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่อยากจะเป็นที่รักนะคะกับคนบนโลกออนไลน์นะคะ